สวัสดีค่ะ ชื่อแพทย์หญิงรัฐพรสัมบุญนานนท์นะคะ ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ ก็เป็นกุมารแพทย์สาขาโภชนาการเด็กค่ะ จบจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ แล้วก็ train fellow ที่ศิริราชกับรามาธิบดีค่ะ เป็น co-training ก็มีความตั้งใจจะ ตั้งใจทำงานเพื่อกองกุมารนะคะ แล้วก็ทำให้เด็กๆทุกคนในโรงพยาบาลมีโภชนาการที่ดีขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงปัญชลีจงไพบูลย์พัฒนาแอนค่ะ ก็จบพบจากที่จุฬาค่ะ แล้วก็มา train เด็กที่โรงพยาบาลภูมิพลค่ะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปเรียน fellow ด้านพัฒนาการเด็กที่จุฬาค่ะ ก็ความตั้งใจที่จะทำงานให้องค์กรแพทย์แล้วก็จะตั้งใจดูแลผู้ป่วย แล้วก็ทำงานในโรงพยาบาลอย่างเต็มที่ให้เด็กๆของเรามีทั้งเติบโตการพัฒนาการและการเจริญเติบโตที่ดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเรืออากาศเอกกิติทัศน์รัตนมณีวงศ์นะครับ ก็ชื่อเล่นชื่อกิตครับ จบแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ แล้วก็จบกุมารแพทย์จากภูมิพลที่นี่นะครับ ครับ ก็ปณิธานที่ตั้งใจจะทำก็คือนำความรู้ความสามารถที่ได้จากภูมิพลนะครับ ตอบแทนสู่โรงพยาบาลภูมิพลครับ ทั้งในระดับองค์กรแพทย์แล้วก็เพื่อโรงพยาบาลของเราขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมเติมพงษ์ดำดีศิลป์ชื่อเล่นชื่อว่าแนทนะครับ เป็นกุมารแพทย์ทางเดินอาหารและตับ หรือหมอ จี ไอ เด็กนะฮะ จบมาจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ส่วนความตั้งใจที่จะมีต่อองค์กรแพทย์ของโรงพยาบาลภูมิพล ปัจจุบันนี้ผมก็เป็นสมาชิกในกลุ่ม ไลน์ BAH MSO Connect ความตั้งใจก็คือคงจะต้องติดตามข่าวสารในกลุ่มไลน์อย่างใกล้ชิด แล้วก็ปฏิบัติตามตามประกาศนะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเรืออากาศโทหญิง อภิชดาชัยเยมะ ชื่อเล่นชื่อบลูค่ะ ตอนนี้เป็น General Dentist กำลังจะไปศึกษาต่อเฉพาะทางวิทยาเอนโดดอนค่ะ จบการศึกษาจากวิทยาลัยทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ส่วนความตั้งใจหรือปณิธานที่ตั้งใจจะทำให้กับองค์กรแพทย์ของโรงพยาบาล ก็คือตั้งใจที่จะเป็นกระบอกเสียง ส่งต่อเรื่องราวดีๆ ต่อไปให้ผู้อื่นได้รับรู้ค่ะ เพราะองค์กรแพทย์ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นของทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ ผมเรืออากาศโทรังสิตเมฆารักษ์พินโยครับ เป็นชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับ เป็นทันตแพทย์อยู่ที่กองทันตกรรมครับ สาขาวิทยาเอนโดดอนหรือว่ารักษารากฟันครับ จบปริญญาโทหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สำหรับ ความตั้งใจนะครับก็คือยินดีให้บริการทุกๆคนครับ
สวัสดีค่ะ เรืออากาศเอกหญิงณพิชยารอดเหตุภัย ชื่อเล่นแคนค่ะ จบเฉพาะทางจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาเฉพาะทางรังสีวิทยาวินิจฉัยค่ะ ก็เอ่อความตั้งใจแล้วก็ปณิธานที่จะทำให้องค์กรแพทย์นะคะเอ่อก็จบมาจะใช้วิชาความรู้ที่เล่าเรียนมาค่ะ ถ่ายทอดให้กับศึกษาแพทย์ที่ได้รับมอบหมายนะคะ แล้วก็จะตั้งใจนำความรู้มาใช้ดูแลคนไข้ให้อย่างเต็มที่ค่ะ ยินดีรู้จักเพื่อนองค์กรแพทย์ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเรืออากาศเอกหญิงภัทรวรรณบำรุงศักดิ์สินชื่อเล่นชื่อแอร์ค่ะ จบสาขารังสีวิทยาวินิจฉัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสำหรับความตั้งใจแล้วก็ปณิธานที่จะทำแก่องค์กรแพทย์นะคะ ก็ตั้งใจที่จะทำงานแล้วก็รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ค่ะ และช่วยเหลืองานในด้านต่างๆ อย่างเต็มความสามารถค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเรืออากาศเอกหญิงศิริรักษ์สะท้อนเกียรติงาม ชื่อเล่นชื่อโบค่ะ จบการศึกษาสาขารังสีวิทยาวินิจฉัย จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ ปณิธานต่อองค์กรแพทย์ก็คือ จะนำความรู้ที่มีมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทั้งองค์กรแพทย์และคนไข้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ตติยาเอมาสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อคิมนะครับ จบสาขาเวชศาสตร์นิวเคลียร์จากโรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ สำหรับความตั้งใจที่จะทำให้กับองค์กรแพทย์นะครับ ก็คือต้องการมาสานต่องานทางด้านเวชศาสตร์นิวเคลียร์นะครับ รวมถึง พัฒนาหน่วยงาน แล้วก็การตรวจต่างๆนะครับ ให้เท่าทันกับเทคโนโลยีโลกในปัจจุบันนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับคนไข้ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อแพทย์หญิงสุธาสินีเมธนีดล ชื่อเล่นก้อย แพทย์เฉพาะทางสาขาสูตินรีเวช อนุสาขาเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ จบการศึกษาจากโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศค่ะ มุ่งมั่นในการทำงาน ให้บริการประชาชนด้วยหัวใจโปร่งใส เป็นมิตรกับบุคลากรทุกระดับประทับใจ นี่คือความตั้งใจที่จะทำให้แก่องค์กร ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพทย์หญิงรติพร ฉัตรชัยฤกษ์นะคะ หรือว่าหมอข้าวโพดค่ะ จบเฉพาะทางสูตินรีเวชศาสตร์นะคะ อนุสาขาเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ค่ะ จบแพทยศาสตร์บัณฑิตจาก ศิริราชพยาบาลนะคะ แล้วก็จบอนุสาขา จากโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชค่ะ สำหรับความตั้งใจนะคะ ก็จะตั้งใจดูแลผู้ป่วยตามมาตรฐานวิชาชีพค่ะ พัฒนาความรู้และก็ความสามารถแก่แพทย์รุ่นใหม่ ส่งเสริมความร่วมมือในหมู่สมาชิกขององค์กรแพทย์นะคะ และปฏิบัติตามนโยบายของผู้บริหารค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะชื่อแพทย์หญิงเพ็ญพิชชาลิมประเสริฐนะคะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ ก็เป็นหมออายุรศาสตร์โรคเลือดค่ะ มาทำงานที่นี่ได้ประมาณครึ่งปีแล้วนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ค่ะ ชื่อแพทย์หญิงรัชนกสัพพวัฒน์นะคะ เป็นหมออายุรกรรมโรคระบบทางเดินอาหารค่ะ ก็มาทำงานได้ประมาณ สอง ปีแล้วค่ะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ค่ะ
ผมนายแพทย์ณัฐพลแก้วประเสริฐนะครับ ก็เป็นอายุรแพทย์ต่อมไร้ท่อนะครับ โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็เพิ่งเริ่มทำงานตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ่อผมชื่อนายแพทย์ณัฐกิจชวประดิษฐ์นะครับ ชื่อเล่นชื่ออู เป็นหมอโรคติดเชื้อเอ่อทำงานมาได้สองปีแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิชารวมทรัพย์นะคะ เป็นหมออายุรกรรมโรคปอดนะคะ มาทำงานที่โรงพยาบาลได้สองปีแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอพลรังสิตขุนผู้นะครับ เป็น staff cardio ของกองอายุรกรรมครับ ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายแพทย์วรศิษฐ์สุทัศน์วรวุฒินะครับ ชื่อเล่นชื่อเต้ครับ ก็จบแพทยศาสตร์จากที่มอ นะครับ สงขลานครินทร์ แล้วก็ จบออร์โธปิดิก จากที่ศิริราช แล้วก็ชำนาญทางด้าน bone tumor แล้วก็ metabolic bone ซึ่งก็จบจากที่ศิริราชเช่นกันครับ ก็สำหรับความตั้งใจนะครับ ก็ จะ พยายามทำงานอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ ให้ความร่วมมือกับทางโรงพยาบาล แล้วก็ทางองค์กรแพทย์ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเรืออากาศตรีพีนสามัญชื่อเล่นชื่อพีนครับ ขณะนี้เป็นแพทย์ ออร์โธปิดิกประจำกองออร์โธปิดิกโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชสำหรับออร์โธปิดิกผมจบมาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและต่อ Subspecialist เป็นทางด้าน Trauma Orthopedics Fellowship จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ความตั้งใจที่จะทำต่อองค์กรแพทย์ของเราคือผมตั้งใจให้ความร่วมมือและพัฒนาองค์กรแพทย์ของเราในด้านต่างๆ โดยเฉพาะทางด้านออร์โธปิดิก และผมตั้งใจที่จะรักษาคนไข้ ใช้ความรู้ความสามารถของผมที่เรียนมาทางด้าน Trauma Orthopedic ทำให้ผลลัพธ์ของคนไข้เนี่ย พัฒนายิ่งขึ้นไป ซึ่งก็เกิดผลดีต่อองค์กรแพทย์ของเราในด้านหนึ่งของโรงพยาบาลนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมเรืออากาศตรีนายแพทย์ชยุทธชัยเพิ่มครับ ชื่อเล่นชื่อป้อง เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านออร์โธปิดิกส์ สาขาศัลยศาสตร์ข้อเข่าและข้อสะโพก จบการศึกษาเฉพาะทางจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ในส่วนของปณิธานที่จะทำให้กับองค์กรแพทย์โรงพยาบาลภูมิพลครับ นอกจากเรื่องของการผ่าตัดรักษาคนไข้ที่เป็นสาขาเฉพาะทางของตัวเองแล้ว ผมก็ยังอยากมีส่วนช่วยพัฒนาองค์กรในด้านของงานวิชาการ เช่น การฝึกอบรมนิสิตแพทย์ แพทย์ประจำบ้าน และในส่วนของงานวิจัย จากประสบการณ์ของตัวผมเองที่เคยได้นำเสนองานวิจัยในงานประชุมต่างๆ และเคยได้ตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศอีกด้วยครับ และในอนาคตผมเชื่อมั่นว่าโรงพยาบาลภูมิพลมีศักยภาพทางด้านทรัพยากรบุคคลและงบประมาณ ไม่ต่างกับโรงเรียนแพทย์ชั้นนำในประเทศ ผมจึงอยากเป็นส่วนหนึ่งของงานยุทธศาสตร์ของโรงพยาบาล ในการช่วยพัฒนาคลินิกเฉพาะทางด้านต่างๆ จัดตั้งทีม และเพิ่มความสามารถของศูนย์ความเป็นเลิศต่างๆของโรงพยาบาล เพื่อให้สามารถให้บริการได้อย่างครอบคลุมมากขึ้น และเป็นประโยชน์มากขึ้นต่อผู้รับบริการภาคประชาชนอีกด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ กับผมเรืออากาศเอกพันศักดิ์เมืองคนลอง ชื่อเล่นชื่อเขมครับ จบแพทย์จากวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าครับ และได้มาศึกษาต่อที่คณะแพทย์ศิริราชพยาบาลครับ ในสาขาศัลยศาสตร์ยูโรวิทยาครับผม ก็พื้นเพเป็นคนกรุงเทพครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับหมอคีรีนะครับ จากแผนกศัลยกรรมยูโรนะครับ ก็จบพบที่โรงพยาบาลรามานะครับ แล้วก็ train uro ที่โรงพยาบาลรามานะครับ ก็เป็นคนกรุงเทพนี่แหละครับ ชื่อเล่นชื่อบลูนะครับ ถ้าเจอในแผนกก็ทักทายได้นะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมเรืออากาศเอกจตุพรซื่อสัตย์นะครับ อ่า ก็ จบคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ แล้วก็ไป train พลาสติกที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมานะครับ ก็ยังถือเป็นสมาชิกใหม่อยู่นะครับ ในในงานครั้งนี้นะครับ ก็ถึงจะอยู่มาเกือบสองปีแล้วก็ตามนะครับ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับ พี่ๆน้องๆนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนในโรงพยาบาลภูมิพลด้วยนะครับ ก็ขอให้ทำงานร่วมกัน มีความสุขนะฮะ ก็ถ้าเจอกันก็ทักทายกันได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเรืออากาศเอกกิต คุณวิโรจน์พานิชครับ ชื่อเล่นชื่อบูมครับ จบพบจากวชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลครับ เอ่อ training neurosurgery ที่โรงพยาบาลภูมิพลครับ พื้นเพเป็นคนกรุงเทพครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อประภานันท์เมธากิจตระกูลนะคะ ชื่อเล่นชื่อเบล จบสันเชียงใหม่ค่ะ เป็นคนกรุงเทพ
สวัสดีครับ ชื่อสิคลินทร์ศรีนนท์นะครับ เป็น ซี วี ที ฮะอ่าจบพบที่ ศิริราชนะครับ แล้วก็ train ซี วี ที ที่สถาบันโรคทรวงอกครับอ่าพื้นเพเป็นคนกรุงเทพครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรอหญิงกัญญากรบุษปวนิชชื่อเล่นชื่อขิมค่ะ เป็นแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ฟื้นฟู จบจากศิริราชพยาบาลค่ะ
สวัสดีค่ะ นตหญิงบุตรฉัตรชุตินิมิตกุล ชื่อเล่นชื่อต้า เป็นแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู Rehab for Quality of Life จบจากพระมงกุฎค่ะ พวกเราจะตั้งใจทำงาน
และเป็นน้องที่น่ารักของพี่ๆ MSO ทุกๆคนค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปัญญพรเจือจ้อยนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่ากุ๊กกี้ค่ะ ปัจจุบันค่ะทำงานอยู่ในส่วนของเภสัชกรรมค่ะ ก็คือทำตรง pharm care นะคะ หรือว่าการบริบาลทางเภสัชกรรมค่ะ จบการศึกษามาจากคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ ส่วนในเรื่องของความตั้งใจการทำงานนะคะ ก็คือจะตั้งใจทำงานเป็นอย่างดีค่ะ เพื่อผลประโยชน์ของคนไข้แล้วก็เพื่อพัฒนาองค์กรต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพลอยไพลินธรรมลังกาค่ะ ชื่อเล่นชื่อพลอยนะคะ ปัจจุบันปฏิบัติงานอยู่ในส่วนของ Pharm Care ค่ะ หรือว่างานบริบาลทางเภสัชกรรมค่ะ จบการศึกษาจากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ความตั้งใจหรือว่าปณิธานที่มีต่อองค์กรแพทย์นะคะ ก็คือจะปฏิบัติงานตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพ ในส่วนงานเภสัชกรรมค่ะ เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยได้รับยาได้อย่างถูกต้องเหมาะสมและปลอดภัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภพัฒน์ คูปัญญามาค่ะ ชื่อเล่นชื่อแพรค่ะเอ่อจบจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ สาขาเภสัชกรรมอุตสาหการค่ะ ปัจจุบันเนี่ยทำงานอยู่ที่คลังยาเอ่อกองเภสัชกรรมนะคะเอ่อความตั้งใจเนี่ยที่มีให้กับองค์กรแพทย์ก็คือเอ่อตั้งใจที่จะอ่าทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเภสัชกรหญิงมุกดาคันธกิจนะคะ ชื่อเล่นชื่อออยค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ในส่วนของห้องยาห้องจ่ายยาผู้ป่วยในของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชค่ะ จบมาจากมขอนแก่นนะคะสำหรับปณิธานที่ตั้งใจไว้ในการทำงานขององค์กรแพทย์ของโรงพยาบาลนี้นะคะ ก็คือจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองอย่างสุดความสามารถค่ะ แล้วก็จะนำความรู้แล้วก็เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆของเด็กรุ่นใหม่มาเพื่อพัฒนาองค์กรและพัฒนาระบบค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเภสัชกรหญิงปิยพันธ์สายอุดมนะคะ ชื่อเล่นชื่อปาล์มค่ะ จบเภสัชกรจากมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ปัจจุบันทำงานเป็นเภสัชกรประจำอยู่ที่ห้องยาอุบัติเหตุและฉุกเฉินของโรงพยาบาลภูมิพลนะคะ ปณิธานที่ตั้งใจที่จะทำให้กับองค์กรแพทย์ของโรงพยาบาลภูมิพลก็คือ ตั้งใจที่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้เป็นเภสัชกรที่ดี แล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อที่จะให้ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับองค์กรแพทย์และก็คนไข้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ เรืออากาศเอกหญิงชฎาวัลย์ โชติวิเชียร ชื่อเล่นใบตองค่ะ จบจากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ขณะนี้ดิฉันปฏิบัติงานเป็นเภสัชกรประจำห้องผสมยาเคมีบำบัดค่ะ ดิฉันขอเป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญนะคะ ที่จะช่วยทำให้เกิดความปลอดภัยในการใช้ยาในคนไข้ และเป็นอีกแรงหนึ่งสนับสนุนการทำงานของสหสาขาวิชาชีพค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงปิยวรรณ เถาปฐม ชื่อเล่นฮัทค่ะ อาตอนนี้นะคะปฏิบัติงานในส่วนของการบริบาลเภสัชกรรมผู้ป่วยนอกห้องยาคุ้มเกล้าค่ะ ด้านการศึกษานะคะ จบจากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ สำหรับปณิธานหรือว่าความตั้งใจที่จะทำให้กับองค์กรของเรานะคะ ก็คือการเป็นบุคลากรขององค์กรโรงพยาบาลที่มีคุณภาพ ในด้านของการมีบทบาทช่วยเหลือให้คนไข้เนี่ยได้รับยาอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีความปลอดภัยสูงสุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ รทหญิงจารุพัฒน์วิจารณ์ปรีชานะคะ ชื่อเล่นเฟรมค่ะ ปัจจุบันทำงานเป็นเภสัชอยู่ที่ห้องจ่ายยาชั้นสองอาคารคุ้มเกล้านะคะ จบจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ บริบาลทางเภสัชกรรมค่ะ สำหรับ ความตั้งใจนะคะที่มีให้กับ พอนะคะ ก็จะทำตามมาตรฐานวิชาชีพนะคะ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของสหวิชาชีพ เพื่อจะดูแลผู้ป่วยให้มีประสิทธิผลที่ดีต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรอหญิงพนิดาคชรัตน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อปอค่ะ ทำงานอยู่ที่คลังยาชั้นใต้ดินคุ้มเกตนะคะอ่าจบจากอ่าคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปี ห้าแปด ค่ะ สาขาบริบาลทางเภสัชกรรมค่ะ ส่วนความตั้งใจในการทำงานที่นี่ก็คืออาตั้งใจทำงานให้เต็มที่ที่สุดค่ะ แล้วก็เพื่อให้คนไข้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการใช้ยาค่ะ สโลแกนในการทำงานตอนนี้นะคะ คิดถึงฟาวินึกถึงพนิดาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาศรีอินคำ ชื่อเล่นชื่อเนนะคะ จบจากมหาวิทยาลัยศิลปากร ปฏิบัติงานเป็นเภสัชกรที่กองเภสัชกรรมโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช ประจำอยู่ที่ห้องคุ้มเกตค่ะ ปณิธานที่ตั้งใจจะทำให้กับองค์กรแพทย์นะคะ คือจะตั้งใจปฏิบัติงานราชการในภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จอย่างรวดเร็วด้วยความรอบคอบและความซื่อสัตย์ค่ะ รวมถึงไม่หยุดที่จะเรียนรู้พัฒนาตนเอง เพื่อการให้บริการแก่ผู้ป่วยอย่างดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรทหญิงสุภรดาพฤติกันนะคะ ชื่อเล่นชื่อแววค่ะ เอ่อเป็นเภสัชกรนะคะที่จบจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ปัจจุบันทำงานมาได้ สาม ปีกับอีก เจ็ด เดือนค่ะ ดิฉันปัจจุบันปฏิบัติงานอยู่ที่ห้องยาคุ้มเกตค่ะ และในเดือนหน้าจะเวียนไปปฏิบัติงานที่ห้องยาผู้ป่วยในหรือห้องยา ไอ พี ดี ค่ะ สำหรับความตั้งใจนะคะ ที่จะทำให้องค์กรแพทย์หรือปณิธานที่จะทำให้องค์กรแพทย์เนี่ยก็คือตั้งใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการทำให้องค์กรแพทย์ ที่ประกอบไปด้วยสาขาวิชาชีพต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเภสัชกร พยาบาล เจ้าหน้าที่ต่างๆ ที่มีส่วนร่วมในการช่วยดูแลผู้ป่วย ทันตแพทย์ กายภาพบำบัด หรือและสาขาวิชาชีพอื่นๆเนาะนะคะ ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ และมีความราบรื่นมากที่สุดนะคะ และรวมถึงมีความตั้งใจนะคะ ที่จะพัฒนามาตรฐานวิชาชีพ ในการบริบาลเภสัชกรรมนะคะ ในโรงพยาบาลของเราเนี่ยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อวุฒิพงษ์จันโท ชื่อเล่นชื่อเหมาครับ เรียนจบแพทย์จาก จุฬาแล้วก็มาต่อชั้นคลินิกที่โรงพยาบาลภูมิพลครับ กลับมาเรียนต่อ Resident อี อาร์ ที่โรงพยาบาลภูมิพล ตอนนี้จบมาได้ปีครึ่งแล้วครับ แล้วก็กำลังทำงานเป็น staff อยู่ที่ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลภูมิพลเนี่ยนะครับ สำหรับความตั้งใจ ปณิธานที่จะทำให้องค์กรแพทย์ก็คือจะเป็นสมาชิกที่ดี ทำตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายครับ แล้วก็อยากจะพัฒนางานเกี่ยวกับห้องฉุกเฉิน แล้วก็งาน Pre-Hospital ของโรงพยาบาลให้ดียิ่งขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออนัญญาชาวสุขุมค่ะ ชื่อเล่นชื่อบุ้งค่ะ จบการศึกษาคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลค่ะ ต่อเฉพาะทางวิสัญญีวิทยาที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ความตั้งใจที่จะทำให้กับองค์กรแพทย์คือการเป็นหมอที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายแพทย์ณัฐวุฒิแดงศรีครับ ชื่อเล่นชื่อไนท์ครับ จบวิสัญญีวิทยาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ความตั้งใจที่จะทำให้กับองค์กรแพทย์ก็คือ ตั้งใจดูแลผู้ป่วยให้อย่างเต็มความสามารถ แล้วก็มีความสุขในการทำงานทุกๆวันนะครับ ขอบคุณครับ